สวัสดีครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมครับผม มาพบมาพ้อกับช่องนายฮ้อยเงินร้อยนะครับ นายฮ้อยเงินร้อยครับ สิมาเปิดราคางัวพ่อเหลี่ยมครับเพิ่นมีงัวมาเปิดราคาอยู่ สี่ตัวครับสองแม่ม่านกับ หนึ่งแม่ลูกครับผม รายละเอียดฟังจากผมนะครับผมสอบถามเพิ่นมาพอประมาณแล้วเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังครับ มาพบกับท้องแรกครับงัวตัวแรกครับตัวที่แรก ท้องได้ห้าเดือนกว่าครับผม สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสามบวกลบเนาะครับเนาะ ร้อยสามสิบสามบวกลบ เคยผ่านการได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เคยผ่านการได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ท้องหกเดือนนะครับจะเข้าหกเดือน ผสมโตเด้อ ครับผมเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง สูงร้อยสิบสามร้อยสามสิบสามบวกลบครับ หน้าตาครับ ทายเข้าไหไม้อองตองเลย ครับเบิ่งคอดำครับ คอเบิ่งเล็บครับผม เบิ่งต้นเบิ่งโตครับ อ่าเบิ่งท้ายครับ เบิ่งท้ายครับ เบิ่งนม สีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผมว่าเป็นสีอยู่ สีเต่าครับสีเต่า งัวสูงอยู่ร้อยสามสิบสามครับ ฟางแตะกินหญ้าเพิ่นบ่เอาหยังให้กินบ่จังเอามาเนาะ งัวแม่นี่เพิ่นเปิดอยู่ ราคาสองหมื่นสามพันห้าครับ สองหมื่นสามพันห้าเพิ่นบ่มีรวมส่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีรถ แต่ว่าถ้ามัก คุยราคาต่อรองกันได้เพิ่นพอหารถให้ได้อยู่เพิ่นว่า เพิ่นเปิดราคาอยู่สองหมื่นสามพันห้าครับ ความรับประกันของเพิ่นก็เพิ่นรับประกันตำหนิ ขาดกขาถอนหางดอกหางด่าง มุดลูกออก นี่ครับผมให้สิบห้ามื้อเด้อเพิ่นว่า ภายในสิบห้ามื้อนี่ถ้ามีตำหนิหยัง ให้เอามาคืนเพิ่นได้ครับ คืนในทุกกรณีที่เว้ามาครับผม โอ้โหสดของเพิ่นเด้ ผ่านลูกตัวหนึ่งเด้อนี่ ว่าท้องสาวก็ได้นะครับแต่เพิ่นได้ลูกมาตัวหนึ่ง เบิ่งครับเบิ่งตาดหลัง เบิ่งต้นโต สูงประมาณ ร้อยสามสิบสามบวกลบบาง บางหมู่อื่นเพิ่นสิว่าร้อยสามสิบห้าพุ่นละไปผมว่า เว้าน้อยไว้เด้อพี่น้อง เว้าน้อยไว้ เพื่อเป็น มันจังบ่ยากตอนเอาไปฮอด บ่ได้ว่าเว้าเพื่อร้อยสี่สิบร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะเว้าเว้าเว้าน้อยไปครับ ตามสายตาสายตาผมว่าบ่หลุดร้อยสามสิบสาม ว่าบ่หลุดร้อยสามสิบสามล่ะ เพื่อร้อยสามหาร้อยสามสิบเจ็ดนะ เอาไล่เบิ่งอีกเดี๋ยว เปิดอยู่ราคาสองหมื่นสามพันห้าครับผมนี่ มันเปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าครับ โอ้ยม่านหกเดือนครับแต่เลี้ยงของมันอยู่ดอกเล่มหญ้าผุดปวดอยู่ เอาผูกไว้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่งของแท้เลยตัวนี้ ของแท้เลย ม่านหกเดือนกว่าสิเขาเจ็ดเดือน กินแต่หญ้าสงสัยเพิ่นบ่ให้หยังมันกินนี่คือครับใหญ่ครับ สูงหน้าตาพานลูกมาแล้วตัวหนึงนะครับนี่ เบิ่ง ครับ เอาเบิ่งให้เบิ่งทางท้าย หาง ลามลากขี้ดินเนี่ยครับหาง หางลามล่ะคุณพี่น้องเอ้ย หางลามใหญ่ มาจับที่เจ้าของงัว มาจับสู่พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ เจ้าของเพิ่นสูงร้อยห้าสิบห้าครับ เจ้าของเพิ่น จับงัวดีๆเด้อพ่อใหญ่ เจ้าของเพิ่นนี่สูงร้อยห้าสิบห้าครับให้เทียบเบิ่งงัวเด้อครับ งัวจักสิว่าสูงเท่าใดก็ให้กะเอา งัวครับ เจ้าของเพิ่นนี่สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบ เอาผมบอกหน่อยไว้งวดนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก การรับประกันกะ คือการนั่นครับกับตัวแรก ทกถอนหางดอกหางดางหุ่นลูกออก ให้สิบห้ามือกันครับ ภายในสิบห้ามือนี่ถ้ามีปัญหาหยังกะ คือในทุกกรณีครับเสียค่ารถเองรับเอารับเองเลยพร้อม คืนเงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นว่า เบิ่งครับเบิ่งหน้าตาผ่านการในลูกมาและตัวหนึงได้ครับ ทายเข้าให้เรียบร้อย อุ้ย บ่มันสิลูกแฝดบ่มันคือท้องใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย มันสิลูกแฝดพุ่นบ่ <laughs> บอกไปซื้อครับแฝดก็ดีเนาะ อุ้ยแต่เลี้ยงอ่างเลิกดี เลิกดีหลาย มักกูหมู่ผมพ่วงหางหางหลากขี้ดิน มักหลาย นี่พี่น้องเอาส้มบันไทยครับ ส้มบันไทยกับเจ้าของสูงประมาณร้อยหกสิบเจ้าของร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบครับ งัวผมบอกหน่อยไว้ครับว่าร้อยสี่สิบห้าบวก ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ หนาอ่างไง อุ้ยงามของเพิ่นเด้อตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้อยู่สามหมื่นเจ็ดพันห้าเด้อเพิ่นว่า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ มักโทรมาต่อรองกันได้ครับ โทรมาต่อรองได้ครับ ในเบอร์ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับทุกตัวครับโทรมา ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ งัวพอเหลี่ยมเด้อครับผม ก็นำมาฝากเปิดราคาเปิดนี่ครับผม โอ้ยงามเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย มันผสมโตหรือผสมหลอด ผสมใบอยู่มั้ยเนาะ ฮะ
อืม
ผสมใบอยู่บ่
เท่าไหร่
ตัวนี้ได้นี่ มีใบมีหลอดไหมหรอ อ้าวเพิ่นว่ามีใบมีหลอดครับแต่เพิ่นคือบ่ถือมานำแหล้วเนาะ เพิ่นว่ามีใบมีหลอดได้พี่น้องเอ้ย มันก็ตื้นๆกล่องเนี่ย <laughs> มันก็ของกันเลยมันก็ตื้นๆกล่องเนี่ย เพิ่นเปิดอยู่สามหมื่นเจ็ดพันห้านะครับมักกะโทรมาต่อมาร้องกันได้นะครับผม ศูนย์เก้าสามห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ เอาเบิ่งอีกเที่ยหนึงพี่น้องเอ้ยก่อนนั้นสิปล่อยมันไปกินหญ้า เบิ่งชมกันนะครับ หน้าตาครับ เล็บขอเท้าปกติเด้อพี่น้อง ยางอื้อ อ่างลางอยู่พี่น้องเอ้ย ผมมักน้ำละหางหลากขี้ดินเลยพ่วงหางหลากดินเลย ชมบันไทยครับหาหัว นมสีอยู่ด้วยครับ ครับ เอาไปชมแม่ลูกอีกครับไปไปเอาไปเพิ่มชมอีกแม่ลูกอีกโคมหนึ่ง เพิ่นเอามาสี่ตัวนะ ผูกไว้ไหม ตะกี้ก็สิเป็นงัวแปดเก้าหมื่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยแต่ตัวเดียวนี่ก็ได้ สิเป็นงัวแปดเก้าหมื่นพุ่นละ ติดทองนับทองอีกหกเดือนนี่หกเดือนกว่าๆผสมมีใบมีหลอดครับแต่เพิ่นบ่ได้ถือมา มาแกงโทร มาต่อมาขอเบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้ครับ กินหญ้าดีเด้อครับอ่างลึก เอามาชมแม่ลูกคนนี้โคมนึงครับ จูงมาพ่อ แม่ลูกผูนะครับ แม่ลูกผูเนี่ยสูงอยู่ประมาณ แม่นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ นี่ลูกเพิ่นไปบักลาไป แม่ลูกครับ แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ สูสีก็เอ็นน่ะไปมันจอยซื่อ เพราะว่างัวแม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะ ผ่านการในลูกมาแล้วประมาณสองตัวนะครับผมบ่เกินสองตัว บ่เกินสองตัวครับงัวแม่ เล็บขอเท่าปกติครับผม นมซีเล็บขอเท่าปกติ หางเลิกหางงามเหมือนกันครับ เอาชมบันไทยครับยังไปเบิ่งลูกมันเนาะ ลูกมันก็ฟางแตะกินเนี่ย สูงนี่พี่น้อง คันท้องผสมท้องมาแล้วนี่ บ่แพ้แม่นั่นก็แล้วกันเด้อนี่ งัวแม่นี่บ่แพ้แม่นั่นก็แล้วกัน นมงามนมซี เบิ่งครับ ผ่านการลูกมาละสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ พวกนี้เพิ่นเปิดอยู่ราคาประมาณสองหมื่นเก้าพันนะครับแม่กับลูก สองหมื่นเก้าครับ ไปดอลูกเนาะไงไป เดี๋ยวจับแม่นไปหา ย่านผมแน่เด้อผมถือกล่อง ย่านผมแน่เด้อครับ มันน้ำลูกแน่ย่านคนแน่ ตื่นกิน เอาครับชมกันเดี๋ยวสองหมื่นเก้าได้อพี่น้องเอ้ยลูกไส้ได้สี่เดือนครับ สี่เดือน ก็สิตื่นผมเนี่ยผมถือกล่องครับ ยกขามจากห้อง สี่เดือนครับสี่เดือน แม่ทองยังว่างเลยพี่น้องเอ้ยทองยังว่าง เพิ่นเปิดไว้ราคาสองหมื่นเก้าครับ สองหมื่นเก้าพัน มักโทรมาต่อมารองเพิ่นไหนนะครับ เบอร์เดียวเนี่ยครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ด โอ้โบกเล้าเพื่อนครับเหย้าหัวตีเหย้าไร พูดนะ ว่ามันล่างรถไฟขึ้นมาเหรอ ความยาวละ เป็นลูกเป็นงัว ลูกยังกินนมอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าผสมแล้วคือสิ เริ่มสิกินดีสิอ้วนไปละผมว่านะครับลูกเพิ่น นะครับรับชม สิจบคลิปแล้วครับผม ฝากนะครับพี่น้องเลย ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ว่าได้ว่าลงให้พี่น้องมีแรงบันดาลใจ กำลังใจลงให้พ่อแม่พี่น้องผู้ชมครับ ฝากในเด้อช่องใหม่ หัดถ่ายทำเด้อครับผม อาจสิเว้าบ่ดี เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เพราะว่าหัดเว้าหัดถ่ายเป็นช่องใหม่นะครับ หาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผม อ่ะครับรับชมบาทสุดท้ายครับที่จบคลิปแล้วครับผม เอาไปชมอีกตัวที่แรกครับ ครับ ครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับผมพบพ้อกัน ใน โอกาสใหม่ครับ ในตัวใหม่มาเดี๋ยวสิถ่ายให้ชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ